TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับผู้ฟังครับคุณอ๋อสวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้นะคะ เรียกว่าเราจะพาคุณผู้ฟังไปว่ากันต่อกับเรื่องราวของอารยธรรมขอมในดินแดนสยามเป็นตอนที่ 2 แล้วนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับคำว่าขอมเนี่ยเป็นคำใหญ่ท่านผู้ฟังครับเราสามารถจะใช้ได้เลยครอบคลุมพื้นที่ที่ดินแดนสยามบ้านเรา ซึ่งดินแดนสยามบ้านเราเนี่ยคำว่าขอมเนี่ยถามว่าอีสานเหนือสกลนครก็มี อุบล ศรีสะเกษนครราชสีมาก็มี โอ้นั่นท่านผู้ฟังไปถึงตะวันตกปราสาทเมืองสิงห์ที่กาญจนบุรีก็เป็นอารยธรรมขอมในสยามบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่จะมาทางใต้สุดคุณอ๋อเคยไปเพชรบุรีไหม
ค่ะเคยค่ะ
นะ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าเพชรบุรีมีปราสาทของขอมนะมีนะวัดกำแพงแรง นะแล้วหลายท่านก็ยังไม่ทราบว่าสุโขทัยซึ่งความเป็นไทยไทยโอ้เขามีขอมมาเก่าแก่ครับขอมสมัยขนลำโพงก็อยู่ที่เรานะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีศิลปะของขอมที่เป็นกลิ่นอายสยามอยู่ที่บ้านเราสวยงามมากเลยเช่นวัดพระพายหลวงซึ่งเป็นศูนย์เมือง เริ่มแรกเลยท่านผู้ฟังเริ่มแรกเลยของสุโขทัยที่มีวัดเจ้าจันทร์เป็นต้นอันนี้คือเป็นการปูว่าของมันยิ่งใหญ่มากนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงการศึกษาและการรู้จักศิลปะเขมรว่าเวลาไปเที่ยวปราสาทของขอมเนี่ยในสยามเนี่ยท่านจะรู้จักศิลปะอะไรบ้างไอ้คำพวกนี้ท่านลองฟังติดหูผมไปเถอะหรือไปกดอินเทอร์เน็ตหาหนังสืออ่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของหนังสือปรมาจารย์ทางด้านศิลปะขอมที่ขึ้นชื่อคุณครูผมเองขอยกยอดให้กับศาสตราจารย์กิตติคุณหม่อมด็อกเตอร์หม่อมราชวงศ์สิริวุฒิสุขสวัสดิ์นะฮะอาจารย์อดีตคณะโบราณคดีศิลปากรหรือท่านอาจารย์สมิทธิสิริพัฒน์
ค่ะ
ถ้าจะพูดชื่อศิลปะพวกนี้นะไว้ตลอดกาลเพราะนั้นเราควรศึกษาเรื่องราวของศิลปะของขอมโดยฟิลิปแตนในการแบ่งไว้ก่อนนะครับซึ่งครั้งที่แล้วได้ขึ้นเรียกว่าถาราปริวัติคืออะไรพูดไปแล้วพนมดาไปแล้วสมโบไพกุไปแล้วและไทยกเม ครั้งนี้จะขอพูดเรื่องของศิลปะสมัยกำพงพระ สมัยกำพงพระนี่เป็นสมัยสุดท้ายก่อนเมืองพระนคร เอ๊ะคำว่าก่อนเมืองพระนครคืออะไรในทางประวัติศาสตร์เนี่ยคำว่าพระนครเนี่ยในสมัย กรุงสุโขทัยยุคต้นๆมาถึงสุโขทัยมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราหมายถึงพระนครของกัมพูชาโบราณ พระนคร และในศิลปะต่างๆของเขมรโบราณก่อนจะมาอยู่ที่รอบๆโตนเลสาบเนี่ยเราจะเรียกว่าเขมรหรือขอมยุคก่อนเมืองพระนคร
ค่ะ
ซึ่งจะมีสุดท้ายคือสมัยกำพงพระ กำพงพระถ้าเราดูศิลปะจากทับหลังคือวงกบประตูนะทับหลังประดับหรือทับหลังหลอกเนี่ย จะเป็นยุคแรกของการพัฒนาการที่มีท่อนมาลัย ท่อนมาลัยท่านผู้ฟังคุณอ๋อเป็นศัพท์เฉพาะเวลาเราไปเที่ยวศิลปะของขอมดูตามมิวเซียมต่างๆทั้งที่ฝรั่งเศสอังกฤษกัมพูชาในไทยในลาว เราจะพบ ท่อนมาลัยคือการจำหลักลวดลายอ่อนช้อยเหมือนพวงมาลัยห้อยคอ แล้วจากท่อนมาลัยโค้งมนนูนสูงเตะตาออกมาเนี่ยเริ่มมีครั้งแรกสมัยศิลปะกำพงพระ ปรากฏว่าที่ประเทศไทยเรามีทับหลังสมัยกำพงพระด้วยนะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
เราสามารถไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอุบลราชธานีนะครับพบทับหลังกำพงพระแต่ไม่สมบูรณ์แตกเป็นสองชิ้นนะผู้ฟังแต่ก็สภาพเวลาเอามาประกอบโชว์น่ะตั้งโชว์ที่ห้องที่มิวเซียมอ่ะสวยงามมากเลยเป็นทับหลังรุ่นเก่าที่เน้นเรื่องของลายพันธุ์พฤกษาเสียส่วนใหญ่ไม่ค่อยปรากฏหรือแทบไม่มีรูปบุคคลเลย และอีกหนึ่งสิ่งไหนพูดถึงที่ประแห่งชาติอุบลราชธานีแล้วใช่ไหมคุณอ๋อท่านผู้ฟังมีสิ่งหนึ่งเป็น masterpiece สิ่งเดียว องค์เดียวในเมืองไทยและจะเป็นและผมคิดว่าไม่กี่องค์ในโลกโดยรู้ไหมคืออะไร
อะไรคะ
อัฏนารีศวรเคยได้ยินชื่อไหมครับ
อาเคยได้ยินค่ะ
อัฏนารีศวรคือการอวตารแปลงร่างคนละครึ่งระหว่างเพศหญิงกับเพศชายระหว่างพระสุมากับพระอุมาก็คือฝั่งหนึ่งเป็นหน้าอกผู้ชายฝั่งหนึ่งเป็นหน้าอกผู้หญิงนะครับจะแสดงตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอุบลราชธานีรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะถูกยืมจะแสดงหลายประเทศนะทั่วประเทศเป็นชิ้นเยี่ยมเลยเพราะนั้นถ้ามีโอกาสไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอุบลราชธานีก็จะไปดู2ชิ้นที่เป็นอารยธรรมของขอมในแดนสยามก็คือทับหลังสมัยกำพงพระแล้วก็เทวรูปอัฏนารีศวร ทีนี้หลังจากกำพงพระแล้วนี่คือจุดสิ้นสุดของเขมรยุคก่อนเมืองพระนคร ในทางประวัติศาสตร์ศิลปะเขาเรียกศิลปะยุคต่อมาว่ายุคหัวเลี้ยวหัวต่อก็คือสมัยกุเลน
ค่ะ
คำว่ากุเลนในภาษาเขมรโบราณหรือของโบราณเราเรียกว่าลิ้นจี่ พนมกุเลนจึงไปถึงภูเขาลิ้นจี่เป็นภูเขาที่มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นเขาหินทรายที่นำหินทรายนี้มาจำหลักสร้างปราสาทเกือบทั้งหมดในเมืองพระนคร เพราะนั้นที่จะไปดูปราสาทต่างๆในกัมพูชาในไทยที่ต่างๆก็เป็นกลุ่มหินทรายที่มาที่เขากุเรนและก็เทือกเขาและแหล่งตัดหินใกล้เคียง อย่างจะเปรียบเทียบกับบ้านเราก็มีแหล่งตัดหินที่น่าสนใจอยู่ด้วยก็คือแหล่งตัดหินสีคิ้ว ซึ่งเป็นหินทรายสีเทาขาวถ้าใครนั่งรถไปอีสานจะเห็นลำตะคองอยู่ซ้ายมือ เลยสุดอ่างลำตะคองไปก่อนเข้าโคราช ที่มีแหล่งตัดหินสีคิ้วอยู่ทางขวามือนะครับเป็นหินทรายสีขาวเทาที่มีลักษณะแข็งทนเป็นที่หนึ่งเลย ที่หนึ่งแหล่งตัดหินที่น่าสนใจที่นำหินไปชักลากในการสร้างปราสาทของขอมก็คือแหล่งตัดหินอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
แหล่งตัดหินอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นชุดหินทรายสีชมพูออกแดง ถ้าเราไปเปรียบเทียบระหว่างหินทรายสีขาวเทากับสีชมพูเนี่ย หินทรายที่เป็นสีขาวเทาจะมีคงทนมากกว่า มีสถานที่แนะนำที่หนึ่งท่านผู้ฟังครับถ้าใครอยากจะไปดูหินทรายที่สร้างปราสาทของขอมทั้งสีขาวเทาและสีชมพูต้องไปดูที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับตัวของปราสาทจะก่อด้วยหินทรายสีขาวตัวของกำแพงแก้วและบริวารระเบียงคดจะก่อด้วยหินทรายสีชมพู แต่ถ้าถามว่าอยากไปดูหินทรายสีชมพูมลังมะเลืองสวยงามสีอ่อนสวยงามมากคุณหมอลองเดาที่ที่ไหนอยู่บุรีรัมย์สวยมากเลย
ปราสาท จัง
พนมรุ้ง
ค่ะ
เคยไปไหมครับ
อ๋อไม่เคยเลยค่ะ
ผมก็ต้องหาโอกาสไปนะผมไปกับนักศึกษาหลายครั้งก็ไม่เบื่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอบอกนิดนึงไม่จะบอกดีเปล่าถ้าเกิดคุณอ๋อท่านผู้ฟังไปพนมรุ้งครั้งแรก
ค่ะ
แนะนำให้รถจอดประตูที่หนึ่ง
อืม
จอดเสร็จปุ๊บคุณอ๋อท่านผู้ฟังก็เดินตามผมไปรับประกันได้ต้องเข่งผมแน่นอนเลยเพราะว่า มันไกลมากแต่ทำไม <laughs> ขึ้นทำไมมันไกลมากเพราะมันสวยมาก
<laughs> ค่ะ อื
เพราะเป็นทางเดินที่ท่านผู้ฟังจะเริ่มตั้งแต่
ม
step ที่1 2 3 4ผ่านเสานางเรียงผ่านบันไดนาคมันให้อารมณ์มากถ้าไปครั้งแรกก็ไปเส้นทางนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเวลาไปที่ปราสาทพนมรุ้งท่านผู้ฟังต้องออกกำลังกายนะแนะนำให้ไปจอดที่ประตูหนึ่งที่เขามีร้านขายของท่านผู้ฟังหนอร้านขายของที่ระลึก
ค่ะ
จอดแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็เป็นกิโลนะขึ้นภูเขานะแต่เหนื่อยแต่มันจะให้บรรยากาศที่สวยงามมาก อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้พูดดีเปล่าแต่พูดไปเถอะคือเอารถไปจอดที่ทางเข้าประตู3ท่านผู้ฟังขอจำไว้ประตู 3ประตู3เนี่ยรถจะจอดหลังปราสาทเดินแป๊บเดียวแต่มันจะไม่เห็นภาพรวมของปราสาทพนมรุ้งก็มีเอาไว้ให้เลือก2แบบนะครับทีนี้ถามว่าและพนมรุ้งมีความสำคัญอย่างไร
ค่ะ
พนมรุ้งเป็นปราสาทสีชมพูที่สวยที่สุดที่หนึ่งของอารยธรรมขอมในแดนสยาม เข้าใจว่าเป็นแหล่งตัดหินที่ชักลากมาจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์จึงเป็นปราสาทสีชมพู ที่กัมพูชาเขาก็มีความภาคภูมิใจปราสาทสีชมพูของเขาก็สวยนะผมก็ไปมาครั้งหนึ่งนะแต่ของเขาเป็นสีชมพูออกเข้มเลยนะไม่รู้ว่าฟังเขาอ๋อเขาได้ยินชื่อไหมปราสาทบันไทยเสย
ค่ะ
นะบันไทยเสยหรือบางคนก็ออกเสียงบันไทยสีนะ
ค่ะ
บันทายภาษาของโบราณเขมรโบราณก็คือเมือง เสยหรือสีแปลว่าผู้หญิงสตรีปราสาทบันไทยสีบันไทยเสยจึงแปลว่าปราสาทเมืองผู้หญิง มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจคือเป็นสีชมพูเข้มและเป็นปราสาทจำลองรู้ไหมจำลองไงคุณอ๋อ
อะไรคะ
โคปุระประตูทางเข้าแรกๆอ่ะ
อืม
ถ้าเราเดินไปสองคนก็เดินเข้าได้ปกติ ผมกับผู้ฟังอ๋อเดินคุยไปคุยมาหัวเราจะฟาดกับหัวหิน เพราะประตูมันจะเล็กลงเล็กลงจนใจกลางปราสาทเป็นปราสาทจำลอง
ค่ะ
นะครับเพราะเป็นปราสาทของผู้หญิงเนื้อแกะสลักสวยงามมากที่บ้านเราที่ดินแดนสยามก็มีปราสาทพนมรุ้งเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันและมีสิ่งที่น่าสนใจมากคือ landscape สวยมากเลยผู้ฟังตั้งบนภูเขาหินตั้งบนภูเขาไฟที่ดับไปแล้ว แล้วก็บริเวณทางขึ้นที่ภูพนมรุ้งเนี่ยเราจะพบ ส่วนประกอบสำคัญของลาวาภูเขาไฟที่ระเบิดออกมาจากปล่องภูเขาไฟอยู่เต็มเขาหมดเลย พอเราผ่านช่องทางทางเข้าไปแล้วจะเข้า1หรือเข้า3ไม่รู้ล่ะจะพบปราสาทสีชมพูขนาดใหญ่สวยงามมากนะครับซึ่งมีรูปแบบศิลปะหลายรูปแบบเหมือนกันก็คือมีทั้งรูปแบบที่เป็นนครวัด ทั้งรูปแบบที่เป็นของเกาะแกอะไรก็ว่ามานะฮะอันนี้ก็สวยงามมากก็ไปดูได้เช่นเดียวกันและที่พลาดไปได้คือทับหลังมาลายบรรทมสินเป็นต้น
ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่กุเลน กุเลนก็มีแหล่งตัดหินขนาดใหญ่เมื่อกี้บอกว่าเราก็มีเหมือนกันก็คือแหล่งตัดหินที่บ้านกรวด
อา ค่ะ
ที่บุรีรัมย์นะครับพอจากกุเลนแล้ว ของโบราณเขาก็ตั้งเมืองอยู่รอบโตนเลสาบ เราจึงเรียกจุดเริ่มต้นที่ว่าเขมรสมัยเมืองพระนครโดยนับจุดสตาร์ทว่าอยู่รอบๆโตนเลสาบโตนเลสาบคืออะไรอาจารย์โตนเลสาบคือทะเลสาบน้ำจืดที่มีความใหญ่อันดับหนึ่งในเอเชียเป็นศูนย์กลางความเจริญของอารยธรรมของขอมโบราณเริ่มด้วยศิลปะยุคแรกของยุคพระนครคือพระโคเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่นอกเมืองพระนครไปนิดนึงนั่งรถไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับผู้ฟังครับจากในเมืองเสียมเรียบนะฮะเมืองเสียมเรียบหรือเมืองเสียมราช มีปราสาทที่สำคัญอยู่3หลังด้วยกันคือปราสาทพระโคปราสาทบากอง และปราสาทโลเลย
ค่ะ
ตั้งอยู่บริเวณบารายตะวันออกซึ่งมันแห้งหมดแล้ว และในกลุ่มปราสาทสามเมืองเนี่ยเขามีชื่อเฉพาะเมืองของเขานะคือเมืองหริหราลัย
ค่ะ
และท่านคงแปลกใจชื่อเพราะจังหริหราลัยคืออะไรหริหราลัยก็คือเทวาลัยที่ประดิษฐานพระหริหระ
อืม
พระหริหระคืออะไรถ้าใครจำได้เมื่อครั้งที่แล้วผมพูดเรื่องอัฏนารีสวนจำได้ไหมครับคุณอ๋อ
จำได้ค่ะ
ก็คือการแบ่งครึ่งคนละครึ่งระหว่างหญิงกับชายระหว่างอุมาครึ่งหนึ่งศิวะครึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่เป็นครึ่งของพระศิวะกับพระนารายณ์ ไอ อัฏนารีสวนนี่หญิงกับชายส่วนหริหราลัยคือคนละครึ่งระหว่างศิวะกับพระนารายณ์เขาแกะคนละครึ่งเลยเราจึงเรียกเมืองพระโคอมีปราสาทสามหลังนี้ว่าหริหราลัยเป็นกลุ่มปราสาทโบราณที่เป็นทั้งอิฐและหินทรายน่าดูชมมากนะครับ
ค่ะ
อีกยุคหนึ่งที่น่าสนใจคือบาแข่ง บาแข่งเป็นปราสาทของขอมคล้ายๆพีระมิดนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆกับทะเลสาบเลยนะครับคนส่วนใหญ่มักจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับที่นี่ด้วยที่บาแคงซึ่งบ้านเราก็มีเช่นเดียวกันคือดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกที่พนมรุ้งเช่นเดียวกัน อีกอันนึงคือเกาะแกรโอ้โหอันนี้เพิ่งไปมาเมื่อหลายปีที่แล้วใครบอกว่าใน Southeast Asia เรามีพีระมิดผมไปพีระมิดที่อียิปต์มาแล้วอลังการยิ่งใหญ่ ที่ Southeast Asia บ้านเราก็มีพีระมิดเช่นเดียวกันเรียกว่าพีระมิดธมที่เกาะแก ธมท่านผู้ฟังสะกดทอทงมอม้านะ
ค่ะ
เวลาเราพูดของอารยธรรมของขอมในแถวอีสานภาคตะวันออกเนี่ยคำว่าธมเนี่ยคือทอทงมอม้าซึ่งแปลว่าใหญ่ อย่างปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองขนาดใหญ่ปราสาทธมก็ปราสาทใหญ่อย่างครั้งที่แล้วพูดตำนานเนียงนอกธมก็นางหน้าอกใหญ่ ที่ปราสาทธมเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นพีระมิดแห่ง Southeast Asia นะขนาดใหญ่มากและที่นี่ก็เป็นเมืองหลวงยุคหนึ่งของเขมรยุคเมืองพระนครก็คือย้ายออกมาจากทะเลสาบยุคหนึ่งแล้วกลับไปใหม่ อีกยุคหนึ่งที่ต้องรู้จักกันคือแปรรูปเป็นปราสาทอิฐที่มีความยิ่งใหญ่มากต่อจากแปรรูปคือบันไทยศรีที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้บันไทยศรีคือยุคปราสาทของขอมตัวทีที่มีความละเอียดอ่อนและถือเป็นสัตดีแห่งมงกุฎประดับเพชรของปราสาทขอมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเกลียงนะเกลียงหรือประตูพระราชวังเราไม่ค่อยพบบ่อยแต่ถามว่าเกลียงหรือประตูพระราชวังหลวงในเมืองไทยในสยามพบไหมพบรู้ไหมที่ไหนครับ
ที่ไหนคะ
ที่ทับหลังชิ้นหนึ่งคุณอ๋อที่ปราสาทเมืองต่ำอันนี้อาจารย์ศิริวุฒิคุณชัยท่านบอกผมเลยคือศิลปะของเกลียงหรือประตูพระราชวังพบในเมืองไทยก็คือทับหลังที่เหนือระเบียงคดประตูทางเข้าปราสาทเมืองต่ำอีกอันหนึ่งคือบาปวน
อืม ค่ะ
บาปวนนี่เป็นศิลปะของขอมนะฮะที่พบมากสุดในอีสานบ้านเราอย่างเช่นที่ปราสาทนครวัดนะฮะอย่างเช่นที่ปราสาทบาปวนอย่างเช่นที่ปราสาทเปรียวิเฮียหรือเขาพระวิหาร
ค่ะ
ที่ถามว่าที่บาปวนสุดยอดของบาปวนที่สวยที่สุดแล้วเป็นหนึ่งในปราสาทขอมในดินแดนสยามที่มีการวางผังลานสเคปที่สวยที่สุดในประเทศไทยคุณอ๋อลองเดาได้อยู่ที่ไหน
อืมที่ไหนคะ
คู่กับพนมรุ้งถ้าพนมรุ้งเป็นเมืองสูงที่เป็นเมืองต่ำจะมีชื่อไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ปราสาทเมืองต่ำปราสาทเมืองต่ำเนี่ยโอ้โหคุณอ๋อต้องหาโอกาสไปนะถ้าเมื่อฟังแล้วต้องหาโอกาสไปสวยมากเลยผมไปกี่ทีก็ไม่เบื่อเลยถือเป็นปราสาทที่เป็นสุดยอดบาปวนเป็นบาปวนเยอะที่สุดครบสมบูรณ์ที่สุดและเป็นปราสาทขอมที่มีการวาง landscape ผังเมืองได้งดงามที่สุดเลยที่ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยเราเห็นการครบองค์ประกอบของ material ในการสร้างครับผู้ฟังครับเริ่มตั้งแต่ระเบียงคดทางเข้าโคปุระจะก่อด้วยหินทรายแกะสลัก ส่วนปางประธานที่มี5ยอด5ปรางปัจจุบันล้มและเหลือ4เนี่ยก่อด้วยอิฐ แล้วอิฐของยอดประธาน5ยอดคุณอ๋อรู้ไหมมีสิ่งมหัศจรรย์มากคืออะไร
อะไรคะ
เวลาเราซื้อบ้านซื้อคอนโดก่อสร้างเนี่ยเราถึงการเรียงอิฐซ้อนกันโดยใช้ปูนฉาบแต่ละก้อนถูกไหมครับ
อืม ค่ะใช่
เราก็จะเห็นความห่างระหว่างอิฐโดยมีปูนคั่นถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ไอ้ทางของโบราณหรือแม้แต่ในพม่าที่พุกามที่มันออกเกิดอะไรขึ้น อิฐทุกก้อนต่อกันแทบไม่มีช่องว่างเลยทำได้ยังไง
อืม
ต่อจนเข็มเอาเจาะไม่ได้อ่ะ เนี่ยไปดูเลยที่ไม่ต้องไปดูไหนไกลเลยไปดูที่ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์อ่ะพบมากเลยและที่ปราสาทเมืองต่ำนอกจากจะมีปราสาทอิฐที่สวยงามแล้วยังมีทับหลัง เขาเรียกว่าทับหลังพระศิวะ นะครับประทับนั่งอยู่บนโคนนทิ และพระอุมาประทับอยู่บนหน้าตักแล้วจับหน้าอกเรียกว่าทับหลังแบบอุมามเหสวน
ค่ะ
คำว่าอุมามเหสวนคือท่านั่งเฉพาะของพระศิวะเจ้าที่เผยหน้าตักนั่งอยู่หลังโคนนทิ โคนนทิคือโคที่มีโหนกหลังสูงกว่าโคปกติเป็นโคประทับของพระศิวะเจ้า หน้าตักที่เผยมานั้นพระอุมาเทวีซึ่งเป็นสติหรือนางคู่บารมีนั่งทับหน้าตักอยู่ พระศิวะเจ้าก็จะกอดหน้าอกของพระแม่อุมานี่คือเอกลักษณ์ที่สำคัญของท่านั่งพระอุมามเหสวน ผมจำได้ว่ามีโอกาสไปเที่ยวที่อินเดียคุณอ๋อที่เมืองเอเลฟันตะโอ้โห มันมหัศจรรย์มากคุณอ๋อท่านผู้ฟังฟังผมไปเที่ยวนะมันแกะกันต้องขออนุญาตใช้คำว่าแกะกันหูตาแหกอะท่านผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
คือมันแกะละเอียดสร้อยโอ้ละเอียดมากเลยแล้วก็ไปเจอพระศิวะเจ้าคุณอ๋อเขาแกะใหญ่เท่ากับตึก10
ค่ะ อืม
ชั้นนะแล้วก็มีหน้าตักเผยมาและมีพระแม่อุมาเทวีนั่งอยู่แล้วกอดพระอกไกด์อินเดียเขาก็พูดทับศัพท์อุมามเหศวรเหมือนที่บ้านเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องว่าวัฒนธรรมของขอมก็รับมาจากชวาชวาก็รับจากอินเดียแล้วก็ถึงกันเนี่ยถึงกันอันนี้ก็สามารถไปดูได้และอีกที่หนึ่งคือเราเคยรู้จักที่เขาสำคัญว่าอยากไปดูปราสาทนครวัด10
อืม
ยอดใช่ไหมต้องไปดูที่เมืองเสียมราฐบ้านเราก็มีปราสาท เมืองต่ำ10 ยอดรู้ไหมทางไหนคุณอ๋อ
ทางไหนคะ
ให้เดินไปด้านหลังของปราสาทเมืองต่ำแล้วจะมีจุดเช็คอินใครฟังผมไปดูเลยแล้วคุณถ่ายรูปเลยโพสเลยสวยงามมากจุดเช็คอินด้านมุมสุดด้านหลังจะเป็นจุดที่ยอดปราสาทสะท้อนกับบารายที่มี4จุดแล้วบาราย4จุดเนี่ยโอ้โหท่านผู้ฟังครับมหัศจรรย์มากเลยเขากรุด้วยแผ่นหินทรายลึกลงไปเหมือนกรวยไอติมอะ
ค่ะ อืม
ท่านนึกว่าไอติมโคนที่เรากินนะเขาเกาะหินลงไปลงแหลมข้างล่างนะแล้วก็ตัวขอบของบาลายสี่ทิศเนี่ยเขามีการจำหลักงูจวงหรือพญานาคแบบปาบวน
ค่ะ
พญานาคแบบปาบวนคืออะไรอ้วนอวบกลมไม่มีศิลาภรณ์ประดับบนหัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากที่เป็นอันซีนมากเลยนะครับแล้วตรงข้างหน้าปราสาทเมืองต่ำเนี่ยยังมีทะเลสาบเมืองต่ำซึ่งขุดด้วยมือคนขนาดใหญ่มากด้วยอันนี้สิ่งที่สำคัญ อีกยุคศิลปะหนึ่งที่น่าสนใจคือศิลปะนครวัดถือว่าพีคสุดเลยพีคสุดเลยถามว่านครวัดศิลปะขอมในสยามประเทศมีไหมหนอไทยที่ไปที่ไหนสีชมพูพูดไปแล้ว พนม
พนมรุ้งค่ะ
ถูกต้อง พนมรุ้งท่านจะเห็นพญานาคบันไดนาคราชที่แผ่พังพานประดับลูกไม้สลักสลาสวยหล่อเท่มากเลยเป็นศิลปะแบบนครวัด ปราสาทส่วนใหญ่ของขอมส่วนใหญ่ท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่อันนี้จากการที่ค้นคว้า ที่ค้นคว้ามาเนี่ยครับ เราพบว่า70% ถึง 80%สร้างไม่เสร็จคุณหมอว่าเพราะอะไร
อืมไม่แน่ใจค่ะ
มันสร้างยาก
อืม
มันใช้หินมันใช้แรงงานคนเพราะนั้นถ้าใครไปดูปราสาทต่างๆในบ้านเราส่วนใหญ่ข้างหน้าแกะสวยข้างหลังไม่ได้แกะเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็สามารถไปดูได้เช่นเดียวกันนครวัดนี่ถือเป็นปราสาทที่ที่สุดใหญ่สุดทุกคนบอกว่าที่อังกอร์วัดแอนด์ไดถ้าใครยังไม่ดูนครวัดห้ามตายก็ส่งมาเข้านะแต่นครวัดเนี่ยเป็นปราสาทหนึ่งในสองหลังที่หันทิศผิดปกติ ที่พูดมาทั้งหมด2ตอนยาวยืดเนี่ย อารยธรรมขอมในสยามประเทศเนี่ยปราสาทของขอมส่วนใหญ่80%หันตะวันออกอันนี้หลายท่านก็ไม่แปลกใจคุณออกก็ไม่แปลกใจใช่ไหมเขาเป็นทิศมงคลถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดบ้านเราหันตะวันตก มันมีไหมมันมีนะผู้ฟังคุณอ๋อกรณีที่วัดหรือบ้านหันตะวันตกเพราะทิศนั้นเป็นท่าน้ำเขาจึงอนุโลมให้หันตะวันตกแต่ทำบันไดหักซ้ายหักขวาออกเหนือออกใต้แทน
อืม
ทีนี้ก็ไปค้นข้อมูลมาเป็นความรู้ว่ามีปราสาทอยู่สองหลังที่หันทิศผิดปกติหนึ่งปราสาทพิมายที่พูดมาครั้งที่แล้วหันทิศใต้อ้าวแปลกใหญ่เลยตะวันออกก็ไม่หันตะวันตกก็ไม่หันทำไมหันทิศใต้เพราะปราสาทพิมายเป็นจุดปลายทางของเส้นทางสำคัญของอารยธรรมขอมที่ทำให้มีปราสาทของขอมในแผ่นดินไทยแต่โบราณมาแล้ว9 ถึง 7 ถึง 900 ปีเราเรียกว่าเส้นทางราชมันคา เส้นทางราชมันคาคือเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าชัยวรมันที่7มี2เส้นทางจุดเริ่มต้นเริ่มที่เมืองนครธมไปจบที่ตะวันออกที่เมืองจามปาโบราณเวียดนามใต้
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งเริ่มต้นที่นครธม จนกลายเป็นปราสาทต่างๆตามชายแดนไทยกัมพูชาและปราสาทเล็กๆต่างๆสองข้างทางตั้งแต่ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาแล้วก็มาจบที่ปราสาทพิมายโดยใน1วันคนโบราณจะเดินได้15กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมง ระหว่าง15กิโลเมตรจะมีปราสาทหลังเล็กๆขนาดสองข้างสลับสองข้างเสมอก็คืออโรคยาสารากับบ้านมีไฟ อโรคยาสาราก็คือโรงพยาบาลบ้านมีไฟคือบ้านพักอยู่ตามปราสาทนี่คือเหตุผลที่พระเจ้าชมันที่7ท่านได้สร้างปราสาทหลังเล็กหลังน้อยระหว่างชายแดนไทยกัมพูชามาจนถึงสิ้นสุดที่ปราสาทพิมายปราสาทพิมายเป็นจุดปลายทางจึงต้องหันกลับมาทิศใต้แล้วให้จ่อตรงกับต้นทางเป็นการบอกว่าที่นี่ finish แล้วจบแล้วเส้นทางนี้จบที่พิมายแล้วปราสาทพิมายจึงเป็นปราสาทที่หันทิศใต้เพื่อกลับไปสู่ต้นทางคือนครธม ส่วนปราสาทของอีกหลังหนึ่งที่หันทิศปกติก็คือปราสาทนครวัดที่ทุกคนว่ายิ่งใหญ่ใหญ่โตน่ะหันทิศตะวันตกคุณหมอว่าเขาทำหน้าที่อะไรหันตะวันตก
อืมทำหน้าที่อะไรคะ
ไม่มีแม่น้ำด้วย เป็นสุสาน
อา
ปราสาทส่วนใหญ่หันตะวันออกทิศมงคล
ค่ะ
พิมายเมื่อกี้หันทิศใต้กลับเข้าสู่ต้นทางแต่นครวัดเป็นสุสานนครวัดจึงเป็นสุสานของพระเจ้าสุริยะรมันที่สองซึ่งเป็นมหาราช1ใน2ของกัมพูชาและเป็นบรมวิษณุโลกด้วยอันนี้คือที่มาของปราสาทต่างๆนะครับอีกยุคหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้คือสุดยอดมากเลยคือนครธมหรือบายน กษัตริย์องค์สำคัญคือมหาราชองค์สุดท้ายของกัมพูชาโบราณคือพระเจ้าไพวรมันที่7เมื่อสักครู่นี้ผมพูดชื่อของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2นะครับผู้สร้างปราสาทนครวัด อารยธรรมของขอมแดนสยาม ต้นแบบของการสร้างปราสาทนครวัดที่ทุกคนทั่วโลกต้องไปดูคุณอ๋อท่านผู้ฟังรู้ไหมว่ามีต้นแบบมาจากที่ไหน
ที่ไหนคะ
ปราสาทพิมาย
อืม
ตัวปรางปราสาทพิมายเป็นต้นแบบของการไปสร้างปราสาทนครวัดอันนี้ผมไม่ได้พูดเองจารึกบอกเพราะคนที่สร้างฟังพระเจ้าสุริยะวรมันที่1แต่ปราสาทนครวัดคือพระเจ้าสุริยะวรมันที่2เพราะนั้นถ้าท่านอยากว่าต้นแบบของการสร้างปราสาทนครวัดมาจากที่ไหนไปดูที่ปราสาทพิมายซึ่งเป็นปราสาทขอมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย ทีนี้กลับมายุคสุดท้ายก่อนที่เขมรจะล่มสลายก็คือยุคบายนหรือนครธมแต่ท่านคงรู้จักปราสาทที่มียอดหน้าคนที่เราเคยเห็นนะฮะที่มีหน้าคนสี่ทิศเคยเห็นไหมฮะ
อาเคยเห็นค่ะ
เขาเรียกสไตล์การแกะสลักแบบหน้าเหลี่ยมจมูกบานปากแบะยิ้มแสยะแบบบายน แล้วเราก็รับการถ่ายทอดยอดยอดปราสาทยอดพระที่นั่งยอดพระราชวังยอดประตูที่มีหน้าโคคักสี่หน้าเนี่ยเรารับมาจากปราสาทบายน ถ้าจำไม่ผิดมียอดประตูอยู่ยอดประตูหนึ่งที่รับอิทธิพลคมพักจากบายนคือยอดประตูทางเข้าวัดมหาธาตุเชียงอำเภอศรีนาลัยจังหวัดสุโขทัยด้วยเช่นเดียวกันถามว่าทำไมต้องมียอดหน้าสี่หน้าที่หมายสั้นๆคือหมายถึงพระเจ้าชัยยะประมาณที่7ดูแลปกครองประชาชนทั้งสี่ทิศ นัยยะที่สองหมายถึงพรหมวิหารสี่เพราะท่านเปลี่ยนจากนับถือศาสนาฮินดูเป็นศาสนาพุทธจึงเอาหลักศาสนาของพุทธมาใช้ในการบริหารประเทศหนึ่งในนั้นคือพรหมวิหารสี่ยอดปราสาทจึงมีหน้าเป็นสี่ทิศหมายถึงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ค่ะ
อีกหนึ่งเหตุผลที่ยอดปราสาทมีหน้าคนสี่ทิศก็คือเทพเจ้าองค์หนึ่งพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธที่นับถือแทนศิวะแทนพระนารายณ์คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรด้วยนี่คือปราสาทของบายนซึ่งมีทั้งหมด54ยอดยอดถึงจะมีสีหน้ายิ่งใหญ่มากและเป็นต้นทางของเส้นทางราชภัฏคาด้วย ความสำคัญของอารยธรรมของขอมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากคำว่าอารยธรรมขอมในแดนสยามหมายถึงวัฒนธรรมที่ใช้ร่วมกันในแดนเซาท์อีสเอเชียที่เมนแลนด์ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมีผลกิจอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยวโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนมีดีครับ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ